ไม่เอาแยกอันนี้ออกนะ แยกน้ำซอสออกนะคะ อันนี้เราใช้หม้อ คืออะไรเนาะ ตัวดูดเราเนี่ย เดี๋ยว ดูนะคะ FC ป๊าดร้อนแท้ แกงส้มแกงส้มก็มี แกงส้ม ดูละโอ้โทรศัพท์ร้อน น้ำเดือดแล้วก็จะเอาแยกปลานะคะ เราจะแยกปลา เราจะใช้วิธีแยกปลา มาโขลก พริกแกง พริกแกงกับ เนื้อปลากระป๋อง ใส่ข้าวเหนียวลงไป แมวก็มา คือพริกแกง โขลกกับปลากระป๋องใช้2กระป๋องเลยนะ แต่กระป๋องหนึ่งโขลกอีกกระป๋องหนึ่งให้มันเป็นชิ้นๆ อีกกระป๋องหนึ่งอ่ะโขลกให้ละเอียดให้ปนกับ พริกแกงนะคะโอ้ต้องล้างขนาดนั้นดอก ล้างมดครกบัดเนี่ย นี่ต้องเอาแบบจดเลย มันมีมะละกอ มะละกอนะ มะละกอจะแข็งผักแข็งลงก่อน น้ำตาลก็มี ใช้น้ำตาลอันนี้ก็ได้นะน้ำตาลไอ้นี่เราเก็บบัตรออกมาเก็บบัตร น้ำตาลเชื่อม เอาผักลงแล้วคนเลย
ให้มันละเดือดก่อน
อันนี้ยังไม่เดือดอีกหรอ มะละกอแครอท แล้วก็หัวไชเท้าความแข็งเท่ากัน ความแข็งเท่ากัน อยากไปเข้าไป เอาลงโลด เดี๋ยวเวลาให้เดือดพอดีทีนี้ล้างแล้ว ทีนี้มะกอลงก่อนนะคะ พอดีพอดีนะคะจะตั้งกล้องพอดี ปุ๊บ พ่อครัวหัวป่ามาพอดียำ โอเค ลงไปแล้วแครอทเท้า อย่าง คนต้องคนหรอกเสียเวลา ปรุง
อ๋อ
น้ำมะขามเปียกอยู่ข้างหลัง เสียงดังเครื่องนี้นะคะเครื่องนี้จะดูดนี่ ตะแกรงเครื่องดูดอากาศอ่ะมันร่วงใส่ให้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันจะหาย ใส่ ร่วงลงมาใส่ให้ด้วย ไม่รู้มันมีตะขอตะเขืออะไรไหมแต่ใส่ก่อนที่มันจะหายไปเพราะตอนนี้น่ะพยายามให้มันอยู่บริเวณเนี้ย เราจะได้มองเห็นแต่ต่อไปมันจะมองไม่เห็นละ เมื่อกี้ขึ้นช่องเล็กนะคะเราจะขึ้นแกงส้ม เอา อันนี้ไลฟ์แบบแนวนอน อุ้ยน้ำตาลเอาน้ำตาลเอาน้ำตาลนู่นนู่นขวดนู้นอันนี้เอาไว้เติมอย่างอื่นนู่นขวดใหญ่เลยนู่นน่ะนู่นน่ะ นั่นแหละ ไม่ต้องไปอันนั้นไว้เติมอย่างอื่นง่ายไม่ตักเอา เอาบ่วงใหญ่ตักเอา เอ้า แมวก็ได้โอ้ต้มแมวดีไหม ต้มแมวดีไหมเนี่ย ฮะต้มแมวดีไหมป่วนดินะ คุณ
ครับ
เริ่มมีสีสันแล้วนะคะ
ไม่ยอมลง
เราเอาผักแข็งลงก่อน ผักแข็งกับมะละกอ ที่เป็นแข็ง เมื่อกี้ก่อนเอาอันนี้ลงก็จะเป็นคนอ อันนี้เกลือก็มีกระปุกใหญ่ก็มี เติมเกลือนะคะเพราะว่าน้ำปลาหมด น้ำปลาหมดไม่ต้องไปมองลืมดูออกจากบ้านไปไม่รู้กี่รอบซื้อ
น้ำปลาร้าใส่
สารพัดอย่าเพิ่งใส่
ไม่มี
ใส่แต่อย่าเพิ่งใส่
ไม่มีไง
มี
ตรงไหนอะ
อันนี้คือน้ำมะขามเปียก นั่นไงยังมองเห็นเลย แต่หากอย่าเพิ่งใส่เอาไปปรุงตอนท้ายก็ได้ โอ้ใส่คือสิบอกว่าสิบอกเฝ้าซิมอย่าเฝ้าซิม เอาปลากระป๋องหมดหรือบอก
ยังไม่ใส่
อย่าเฝ้า บอกอย่าเฝ้าซิมเพราะผักยังไม่ได้ลงมาหมดเลย เดี๋ยวน้ำผักออกอีก ก็จะมาปรุงใหม่อีกได้ล่ะ มีเถียงกันนะคะถ้าเข้าครัวสองคนก็จะประมาณนี้ <laughs> บ้านใครเป็นบ้าง ถ้าเข้าครัวสองคนเนี่ย มันจะต้องแบบ เขาเรียกว่า เนาะเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันบ่ได้ ถ้าคือบ่ถ้าบ่มีคอมเมนต์ล่ะ อ๋อ FC นะคะ
มะละกอน้อยไปป่ะ
พอแล้วพอแล้ว มันนั้นมันจะมีผักกาดพริกกะหล่ำลงไป พริกกะหล่ำ
เออ
ใส่ไปห่อผักรวม
น้ำน้อยไปใส่เติมน้
เดี๋ยวค่อยเติม คือน้ำผักจะออกอีกนะคะ อันนี้คือผักกะหล่ำกับ ดอกแคดอกแคก็เอาเกสรออกแล้วเพราะว่ามันไม่ชอบเราไม่ชอบขมเนาะ เกสรดอกแคนะคะมันจะมีทุกดอกเลยนะคะเมื่อกี้ไลฟ์สดช่องเล็ก FC ช่องใหญ่อาจจะไม่เห็นนะอันนี้คือเกสรของ ดอกแคมันจะมีขมอยู่ตรง ขั้วเหลืองๆนะคะเราก็เอาออกซะ ใส่เบิดเลยใส่เบิดบอก
ำโอเคยังไม่ใส่
มันจะเปื่อยใช่ไหม บอกแล้วอย่าเพิ่งไปซิม ผักยังใส่บ่หมดถ้าเอาไปซีมเต็มแล้วล่ะนะเต็มรถ
เดี๋ยวมันยุบผักยุบน้ำก็จะโผล่
ดอกแคยังไม่ใส่
ใส่เลยปะ
ใส่ไปโลด
จะเละนะ
เละให้แซ่บแหละ เราไม่ใช่เอาไปขายเรากินเนาะแต่แม่ค้านะคะอาจจะเอาความแบบ เป็นชิ้นเป็นอันให้มันดูดีๆอยู่นะเราจะมองออกแล้วว่าน้ำน้อยหรือน้ำเยอะ
เดี๋ยว
แกงส้ม
ผักยุบก็ ผักยุบมันก็น้ำขึ้นมา
ใส่ไปเลยนะแกงส้มข้าวซดน้ำ แกงส้มข้าวซดน้ำให้น้ำมันเยอะไว้ดีที่สุด เขาไม่แกงขลุกขลิก เห็นไหมคะจะมีเถียงกันเลย <laughs> คราวนี้พอมันเดือดแล้วจะมาชิมคราวนี้ปรุงค่อยปรุงรสใหม่ ฝาหม้ออยู่นอกบ้าน เดี๋ยวตรงนี้น่าจะมีอยู่นะ มีหลายฝาอยู่10 นาที 15 นาทีนะคะเราจะขึ้นผัดไทยโดยการทำแกงส้มผักรวมง่ายๆแกงผัก เอาผักกระป๋องปลากระป๋องให้ดูหน่อย อันนี้คือปลากระป๋องนะคะปลากระป๋องอันนี้เราก็จะไม่เอาน้ำมะเขือเทศน้ำซอสมะเขือเทศนี่เราจะ เททิ้งเราก็จะเอาเนื้อปลาแต่เนื้อปลารอบนี้ กระป๋องนี้เราจะไม่บดไม่บี้ให้มันเป็นชิ้นลงไปเลย แต่ที่อีกกระป๋องแรกเราตำปนไปกับพริกแกงแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ให้ผักมันยุบสักพัก เอาแมวกระได เดี๋ยวหันกล้องมาทางนี้ให้ FC ชมแมว แมวล่า
หาอะไรลูก
แมวนั่งดูมด แมวจ้องดูมดนั่นน่ะ ฮะ อันนี้กะอุ้ย ขยับมาลูกเดี๋ยวมดกัด แมวนี่เป็นแมวหลงมานะคะอยู่กับเราได้โอ้ครบเดือนเมื่อวันที่29 29 28 29มาคืน28มาลูกมาลุกขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาทำไม มาดูแล้วมันกินแม่แกงส้มเนี่ย กินบ่กินบ่ โอ้จกจก บ่แม่นขี้เกียมบ่ โอ้ยมดน้อย หมดไปแล้วเอาโลดเดี๋ยว มดกัดดังเด้อมดกัดดัง นั่นมันจกเห็นไหม ปล่อยมันไปให้มันจกไปมา เรามาทางนี้ต่อ เป็นไงขาดอะไรขาดเยอะเลยแหละ พอดูแล้วเมื่อกี้เติมน้ำไปตั้งเยอะ น้ำตาลมีเยอะ เกลือ เพราะว่าเรายังใส่ผักไม่หมดเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปปรุง ขวดปลาร้าดูดีๆยกแก้วน้ำออกไปเห็น ยกดูสิ
ไม่มี
เห็นไหมอยู่แล้วแป๊บ
หมดแล้ว
ๆเหรอ
ที่ไม้หมดแล้ว
อ๋อสวัสดีค่ะ3 ล้านดวงใจ สวัสดีนะคะอีก4 นาทีจ้า ก็จะเสร็จแล้วล่ะ อันที่เห็นนี่หัวเขียวๆนี่คือ ใส่กะปิแม่ค้าบอกให้ใส่กะปิอย่าใส่ปลาร้าอย่าใส่ปลาร้าเหม็นอันนี้ปลาร้าเหม็น ปลาร้ามันเหม็นแบบมีกระกาก กะปิเราอยู่ในตู้เย็นกระปุกชั้นล่างอ่ะชั้นกะโหลก แม่ค้าที่รถแนะนำว่าใส่กะปิด้วยนะหนู ลืมไป แกงส้มใส่กะปิ
พริกแกงเขาก็ใส่กะปิ
เอาใส่ถ้วยโอ้กะปิดีๆก็มี
ตัวนี้แหละดีแล้ว
กระปุกละ100กับกระปุก15 บาทกระปุกละ100มันไม่ดีกว่าเหรอ กระปุกละ100ก็ซื้อมาจากระยองนั่นน่ะแล้วไม่ดีใช่ไหม สู้กระปุก15 บาทตามร้านของชำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ที่จริงคุณต้องบี้ใส่ถ้วย
บางทีแบบมันก็ละลาย
โอ้กว่าจะละลายไม่รู้หล่นไปหายไปไหนต้องบี้ใส่ถ้วยแล้วค่อยเอามาลง เถียงกันอีกแล้ว
ทำเองเลยนะ
ไม่ทำถือกล้องอยู่ <laughs> อย่าเพิ่งไป อีก3 นาที เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกะปิลอยอยู่เนี่ย ทางนี้ทางนี้ออกทางนี้ทางนั้นออกไม่ได้ เพราะว่าหาขากล้องไม่เจอ เห็นบ่เนี่ยกะปิมันอยู่ตรงเนี้ยอ่ะ มันเป็นก้อน ถ้าเราเอาใส่ถ้วยแล้วเอาน้ำลงไปละลายละลายบี้บี้บี้แล้วค่อยเอามาใส่ นี่ถ้าคนไม่ดีนะคะมันก็จะไปก้อนมุมใดมุมหนึ่ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะไปแล้ว เกิดความแบบ เอามาต่อแม่มาต่อเด้อมาต่อเด้อ13 นาที ตอนนี้รอให้ผักเปื่อยแล้วก็จะใส่ ปลาอันนี้เนาะ ปลากระป๋อง แค่นี้ชิมจบ ชิมแล้วก็จบ คือกะปิซื้อมาเป็นกระปุกนะคะสั่งมากระปุกละยองกระปุกละ100 120บางที่150เลยซ้ำไป เขา ป๊าด มาแม่มาแม่ปานขี้แข้ว เอากะปิใส่ใหม่เอาน้ำตาลใส่ใหม่ <laughs> มันจืดปานขี้แข้วบ่มีความส้มเลยอ้ายเอ้ย มะขามเปียกใส่ใหม่เอามาถือกล้องให้หน่อยสิ ขาตั้งกล้องหาไม่เจอไง ไม่งั้นเราก็ตั้งกล้องสบายแล้วทำเอง เป็นคนจังซี่เนาะ คนจังซี่เป็นคนจังซี่ติอ่ะ ทำเองก็ได้ นี่มะขามเปียกนะคะมะขามเปียกที่เรา แช่น้ำไว้ ใส่เบิดนี่แหละ ใส่เข้าไป นี่เนาะกะปิเนี่ยกระปุกอย่างนี้เลยนะคะ เราก็ตักมาใส่ถ้วย ไม่ใช่บ่มีความรู้สึกอะไรหรอก แกงส้มตั้งหม้อเบ้อเร่อ ใส่กะปิแบบจุ๋มจิ๋มมาก คุณน่ะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นี่นะคะเราก่อนกะปิแล้วต้องอย่างนี้ น้ำแกงนี่แหละค่ะ FC ปัด พุ่งพุ่งพุ่ง น้ำแกงนี่แหละ ดีอย่างนี้ นี่ค่ะตักลงไปเป็นก้อน เราก็พูดถูกนะเมื่อกี้เนี่ย เราพูดไม่ผิดเราก็พูดถูกอยู่ แล้วถามว่ามันจะเค็มไหมโอ้ยแกงส้มตั้งหม้อใส่แค่นี้ไม่เค็มดอก นะคะ เอา มาถือนี่เนี่ย ถือไว้นะ ถือไว้แค่นี้แค่นี้ ว่าอะไรป้าจะเป็นคนดื่มมันหม้อดำ เป็นปริ หม้อดำนะไม่ต้องเห็นหม้อดำหรอก น้ำตาล แกงส้มเนี่ยมันก็ต้องทั้งหวาน เปรี้ยว โอ้ยร้อน น้ำตาล แต่น้ำตาลไอ้นี่ก็มีนะน้ำตาลปักปึกก็มี อันนี้ อ่ะชิม เสร็จแล้วก็เอาปลาลงละค่ะเนี่ยโอ้17 นาทีแล้ว FC ยังคอยชมอยู่เร็ว ชิมเลยโอเค ใส่อะไรคะ มะขามเปียกหมดแล้ว ใส่ปลาอะไรไหม มะขามเปียกก็ลงไปหมดแล้วมะขามเปียกมันต้องรอมันนิดหนึ่งมันถึงจะเปรี้ยว เอาปลาใส่เลย นั่นละเอาเป็นตอนเลยนะคะรอบนี้ แต่ถ้าอยากใส่มะเขือเทศน้ำมะเขือเทศก็ใส่ไปได้นะ
ใส่เนื้อสัตว์ก่อน
ไม่อันนี้ลงไปเลยก็ได้มันจะเอ็มอ้น มันจะเอ็มอ้นนะ น้ำมันจะเอ็มอ้น ใครฝากตัง ใครฝากตังให้อย่าเพิ่งโอนตังได้ไหม ใส่ไปเลย สีสันมันสวย20 นาทีแล้วก็ลง ป้าจะตักเทเลย ไปตักทำไมทีละอันทีละอัน คราวนี้ชิมนะคะชิมเลย ปิดฝาชิมได้รส จบ เป็นไง ความเปรี้ยวมันจะตามมาทีหลังเพราะว่าเนื้อมะขามมันยังอยู่ในก้น เปรี้ยวยัง
ร้อนร้อนมันเย็น
อ๋อโอเคนะคะ FC 18 นาทีนะคะเราขอลงไลฟ์นี่คือจบแล้ว จบแล้วนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้แกงส้มผักรวมจะมีมะละกอ แครอทหัวไชเท้าแล้วก็กะหล่ำแล้วก็ ไม่อย่างก็เมื่อกี้เนี่ยดอกแคร <laughs> ใส่ปลากระป๋อง2 กระป๋องนะคะ น้ำร้น